เป็นอีกหนึ่งความสูญเสียของวงการภาพยนตร์ไทยนะคะเมื่ออดีตพระเอกแล้วก็ดาวร้ายในตำนานนะคะอย่างมานพอัศวเทพนะคะเสียชีวิตค่ะซึ่งเขาเนี่ยเพิ่งมีการฉลองนะคะวันคล้ายวันเกิดอายุ 89 ปีไปนะคะวันนี้จะพาไปเปิดประวัติของเขาค่ะสำหรับมานพอัศวเทพนะคะเดิมมีชื่อจริงก็คือวิริยะจุลงกรค่ะมีชื่อเล่นว่ายะเกิดวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2477 จบการศึกษาจากโรงเรียนจ่าทหารเรือที่สัตหีบนะคะรับราชการเป็นทหารเรืออยู่ที่กองบัญชาการทหารสูงสุดแล้วก็เป็นพลขับประจำตัวของจอมพลถนอมกิติขจรค่ะซึ่งก็ได้รับตำแหน่งยศพันจ่าเอกก่อนจะเข้าสู่วงการโดยบังเอิญนะคะในปีพ.ศ. 2505 ด้วยการพบกับสนานคลาประยูรนะคะเจ้าของนครพิงภาพยนตร์ที่ร้านตัดผมโดยใช้ชื่อในวงการบันเทิงว่านาวินเทพโยธีก่อนจะมีผลงานทางจอเงินครั้งแรกในปีพ.ศ. 2506 เรื่องนางสมิงพลายประกบกับมิตรชัยบัญชาและก็ตรึงใจวลัยลักษณ์ต่อมาจึงได้รับบทเป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกค่ะในปีพ.ศ. 2507 นั่นก็คือพิชิตทรชนคู่กับอมราอัศวนนท์ต่อด้วยเพชรน้ำผึ้งพ.ศ. 2508 สุดแผ่นดินพ.ศ. 2510 หลังเลือดแดนสิงห์ 2512 ประกบกับสมบัติเมธานีและเพชรราชาวราชค่ะซึ่งขณะนั้นนะคะก็ไม่สามารถที่จะรับงานแสดงได้เต็มที่เนื่องจากว่ายังรับราชการเป็นทหารเรือไปด้วยจนกระทั่งหม่อมปริมยุคนณอยุธยาบุญนาคนะคะซึ่งเป็นหม่อมของพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคนได้ติดต่อให้เป็นพระเอกภาพยนตร์ของอัศวินภาพยนตร์เรื่องละครเร่คู่กับสุทธิสาพัฒนุชค่ะโดยร่วมด้วยดาราใหม่ในสมัยนั้นนะคะก็คือสายันจันทรวิบูลย์จารุวรรณปัญโยภาสและกนกวรรณด่านอุดมเข้าฉายเมื่อวันที่ 25 เมษายน ปีพ.ศ. 2512 ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้รับรางวัลชมเชยกำกับศิลป์จากงานมหกรรมภาพยนตร์เอเชียแปซิฟิกครั้งที่ 15 ณ กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ในปีเดียวกันซึ่งก็ทำให้มานพเริ่มเป็นที่รู้จักค่ะอย่างไรก็ตามนะคะหลังจากนั้นเขาก็ได้เปลี่ยนชื่อในวงการมาเป็นมานพอัศวเทพจนถึงปัจจุบันแต่ภาพยนตร์ที่สร้างชื่อเสียงให้เป็นอย่างมากนั่นก็คือเรื่องชู้ของเปียกโปสเตอร์นะคะเข้าฉายเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม ปี 2515 จากนั้นมานพก็รับงานแสดงภาพยนตร์เรื่อยมาค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นบทพระรองดาวร้ายโดยมานพนะคะได้รับรางวัลตุ๊กตาทองดาราประกอบชายจากเรื่องเงาราหูปี 2519 ด้วยค่ะ